ในคลิปนี้ผม Specheaw ก็จะมาเล่น Riktor ในโหมด 1-1 ทั้งหมด 5 เกม มาดูกันว่าในแต่ละเกมเนี่ยเราจะเจอตัวอะไรกันบ้าง และเราเนี่ยจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่า ก็ไปดูกันเลยครับ
พื้นที่สำหรับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มัน สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยนี่เธอทำไมถึงมี
ฮะ
skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อ ID จากเพจนี้มา เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายเกม RoV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน มี ID ให้เลือกราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาท ฮีโร่เยอะ skin rare รูปครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อ ID ราคาร้อน จ่ายปุ๊บรับเงินปั๊บอีกด้วยเครดิตดี รีวิวเยอะ สนใจติดต่อทางเพจได้เลย
เพื่อความสนุกของคอนเทนต์นี้นะครับ ในเกมไหนที่เราเจอแวนเนี่ย ผมขอตัดเกมนั้นออกไปนะครับ เนื่องจากเวลาเรากดไปเจอแวนเนี่ย มันจะดันป้อมอย่างเดียวเลย มันทำให้เกมมันไม่สนุกนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีช็อตสู้เลย ใครที่สงสัยว่าทำไมคลิปที่กด 1-1 ไม่เจอแวนเลย คำตอบก็ตามนี้เลยครับ และในเกมที่1เนี่ยเราก็ได้เจอเป็นตูเลน โอ้โห ในเกมนี้เนี่ยเราได้เจอตูเลนล่างธรรมดาครับ นึกว่าจะเป็นโกโจซะอีก เปิดเกมมาแล้วก็มาดักรอในพุ่มก่อนเลยครับพอตูเลนเดินมาเนี่ยเราก็งัดไป1งัดไป2เจ็บๆจุกๆ และผมก็มาดักรอในพุ่มรองัดอีกรอบ แต่เหมือนเขาจะอยู่ไกลเกินครับ ผมก็เลยงัดได้แค่1ที ไหนๆก็ไหนๆละใช้ดาบดินนี่แหละฆ่าเลย แล้วก็ได้ first blood มาครับ เราก็มาดักรอในพุ่มเหมือนเดิมครับ เพราะว่า Riktor เนี่ยมันเก่งตอนอยู่ในพุ่ม เหมือนเขาจะ dash สู้ครับ ผมก็เลยกด ulti ไปซะเลย แต่ดูเหมือนว่าเริ่มจะเสียเปรียบ ก็เลยต้องถอยออกมาก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะออกเจาะเวทมาชิ้นแรกนะ ผมก็เลยจะออกเป็นทอยซะเลย และดูเหมือนมีคนเลือดน้อยไม่ยอมกลับบ้านครับ ผมก็เลยพุ่งแทงพุ่งแทงแล้วก็กด XQ เก็บ kill มาได้ และผมก็ได้แวะไปตีป้อมเล็กน้อย เพราะว่าเขาเกิดมาแล้ว มาครับ เรามาดักรอเล่นในพุ่มดีกว่า จังหวะนี้โดนงัด โอ้ย มันเหลี่ยมวะหลบอ่ะจ้าเอ้ยโอ้โห นี่ไงยังได้อยู่ หลังจากนั้นผมก็ได้เข้ามาตีป้อม แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังจบไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยตีป้อมค่อนข้างช้า พอผมมีกันเวทเนี่ยก็เริ่มรับ skill ได้แบบชิลๆแล้วครับ เหมือนตูเลนคนนี้เขาจะไม่เข็ดเลยนะ โดนผมงัดตลอดเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่อ้าวสวนหนอสวนหนอเฮ้ยแปลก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 นี่ แล้วผมก็ได้ตีป้อมจบและเกมนี้ก็ชนะไป ในเกมที่2เราก็ได้เจอเป็นฟอเรนติโนสาวแว่นคือที่สุดละ อุ๊ยใช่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 เปิดเกมมาเนี่ยผมก็รีบเข้าพุ่มก่อนเหมือนเดิมเลยครับ พอรู้ว่าฟอเรนอยู่เนี่ยผมก็เข้าไปงัด2ทีโอ้ ได้ทีหนึ่ง ตีกระปี้เหมือนเขาจะเริ่มออกไปเคลียร์ creep นะครับ ผมก็เลยรอดักในพุ่มเหมือนเดิมโอ้โหงัดไม่โดนอีกแล้วนี่ไงหนึ่งที ตีกระปี้ตีกระปี้ตีกระปี้ตีหนึ่งทีเราพยายามเลี้ยง stack skill 1ไว้เรื่อยๆนะครับ พยายามอย่ารีบใช้ก่อน เหมือนตอนนี้จะเริ่มเป็นงานหยาบของเราแล้วนะ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยได้เก็บเลือดไป เย่เลยครับทุกคน ไม่มีทางสู้แล้วสวนแม่งเลย เอ้าได้เฉย <laughs> ชัดเลยได้โอกาสเนี่ยผมก็รีบตีป้อมก่อนเลยเพราะว่าถ้าเวล4ขึ้นมาเราจะสู้ฟอร์เรนยากแล้วเราก็จะมาเล่น step เดิมกันครับก็คือรองัดโอ้โหในจังหวะนี้เนี่ยผมกะว่าจะเคลียร์ creep เฉยๆนะแต่เขาดันปาดอกโดนครับแล้วก็เข้ามาลำ ulti โอ้จีกะปี้หลบดอกได้ รอเฉย นั่นแหละครับฟอร์เรนเนี่ยมันไม่แพ้ตัวอะไรเลยนอกจากตัวมันเอง <laughs> ปาดอกไม่โดนเท่ากับจบและเขาก็ยังกดผมในป้อมอย่างต่อเนื่องครับผมเนี่ยก็พยายามจะเคลียร์ creep แล้วก็หลบดอกมาได้หนึ่งทีเป็นไงโคตรเท่เหมือนตอนนี้เนี่ยพอเขาเจอหน้าผมปุ๊บเขาก็ ulti เปิดก่อนตลอดเลยผมก็เลยทำได้แค่รอเขา ulti หมดนะครับตอนนี้เราได้เป็นตัดเลือดแล้วนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยเราก็จะออกเป็น spear เจาะเกราะคือเขากะจะไม่ให้ผมเคลียร์ creep เลยทุกคนดูดิโอ้โอ้หลามหลามหลาม ใจเย็นครับพี่โอ้โหดูเอาสุดเอาสุดเหรอเอาสุดเหรอตาย ป้อมยิงโคตรเบานั่นป้อมหรือโตดเอ๊ะเดี๋ยวเขาออกกันเวทมาทำไมวะนะลิกเตอร์มันมี skill เวทด้วยเหรอวะอ๋อนี่ไงความเสียหายเวท <laughs> คุ้มไหมเนี่ยตอนนี้เราสู้กับฟอร์เรนค่อนข้างยากครับสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการตอดไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ดูเหมือนในจังหวะนี้เนี่ยมันจะเริ่มจนมุมแล้วครับผมก็เลยต้องสวน เอ้าสวนได้เฉยอะไรครับเนี่ยได้โอกาสรีบซอยบ้านเลยครับผมมาตอนนี้ผมว่าผมไหวแล้วใส่เลยมา ulti เหรอ ulti เหรอมาดิ จีกระบี้โอ้โหแรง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 เฮ้ยเฮ้ยเราก็แรงเราก็แรงเราก็แรงมาโดนนะโดนนะ งั้นอีกทีเตรียมร้อยหูยได้เฉย <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ตีป้อมจบและเกมนี้ก็ชนะไป และในเกมที่ 3 เราก็ได้เจอเป็นโอเมนตัวนี้แหละครับตัวที่เราแหยมยากที่สุดพอเจอหน้าปุ๊บผมก็งัดไปก่อนเลย1ทีแต่ดูเหมือนว่าเขาจะสวนครับจังหวะนี้ผมก็เลยงัดโอ้โหงัดไม่โดนไม่เป็นไรเลี้ยง stack งัดต่อเลี้ยง stack ครับเลี้ยง stack เราไม่รีบใช้หนึ่งนะมาดิมาดิเข้ามาดิ ในจังหวะนี้เนี่ยเลือดขึ้นพอดีครับแล้วผมก็ได้เลือดแบบนี้เสร็จผมครับแบบนี้โดนไอคิวโอ้โหติด weak โอ้โหจบเลยเอคิวเข้า weak เต็มๆชัดเลยการที่เราเสียตัวแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะลำบากนะเพราะว่าตัวเราเนี่ยทุนเดิมก็สู้โอเมนไม่ได้อยู่แล้วยิงไปเสีย first blood อีกโอ้โหโอกาสยากมากตอนนี้เขาก็มีล็อกแล้วนะครับคือถ้าเราโดนล็อกเนี่ยคือเราตายแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งตีป้อมโอ้โหตัวก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วและในจังหวะนี้ผมโดนล็อกครับแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ในป้อมมาดิฮ่าฮ่าฮ่าเขาเรียกว่าบารมีป้อมครับเราสู้ตรงๆกับโอเมนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆฟาร์มเงินไปก่อนอันนี้ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ จะดึงจะล็อกโอ้โห ทำเป็นหลุดคือเราต้องพยายามเคลียร์ creep ดีๆนะครับถ้าเราเผลอหลุดออกจากระยะป้อมเนี่ยโดนล็อกแน่นอนแล้วก็ถ้าเราไม่ออกไปเคลียร์ creep เนี่ยเขาก็จะตีป้อมเราแน่นอน เพราะฉะนั้นเลือกทางไหนก็เสี่ยงหมดเลยครับอย่าทำอย่างนี้ลูกพี่อย่าตี โอ้โหแค่สู้ก็สู้ไม่ได้แล้ว อุ้ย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 แรงแรงนะแรงนะเราแรงอยู่นะ เอ้ยแกงหลุดอีกแล้วเหรอมานะแกงหลุดก็ใส่แกงหลุดก็ใส่ว้ายมันกลับมาแล้วจริงครับพี่โอ้ยแรงนะแรงนะยืนนิ่งอีกแล้วยืนนิ่งอีกแล้ว งัดหนึ่งดีไปเลยครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็นจริงครับพี่อย่าดำผมอย่าดำโคย อย่าดำโคยไปละครับ จุกคิงโอ้โหโดนล็อกมาดิสวนมัน งัดหนึ่งดี ไปเลยครับใจเย็นคือเราสู้ไม่ได้แล้วพี่แกก็ซอยป้อมไม่ยั้งด้วยนะครับ เล่นยากเข้าไปอีกและในจังหวะนี้เหมือนเลือดจะเกิดพอดีครับแล้วผมก็เก็บเลือดมาได้แต่ว่า skill ของผมหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ ulti มาพอดีผมก็เลยกด skill เฮ้ยใจเย็นพี่พอผมทำท่าจะกลับบ่อเท่านั้นแหละเขาก็เข้ามาตีป้อมผมเลยครับโอ้ใจเย็นพี่ให้โอกาสผมหน่อยคือถ้าเรากลับบ้านจังหวะนี้เนี่ยยังไงก็แพ้แน่นอนครับผมก็เลยว่าจะแลก creep นะแต่ก็โดนเขาล็อกไปก่อนเรียบร้อยชัดเลยและเกมนี้ก็แพ้ไป และในเกมที่ 4 เราก็ได้เจอเป็นมาจ้าเห็นเขาบอกว่ามาจ้า patch นี้มันโหดใช่ไหมแต่ว่าผมยังไม่เคยลองเล่นเลยอ่ะมันจะโหดสักแค่ไหนวะไม่น่าสู้ Riktor ได้หรอกเปิดเกมมาเนี่ยเราก็งัดตาม step เดิมเลยครับเดี๋ยวทำไมมันโอ้โหทำไมมันหนืดอย่างเงี้ยโอเคจังหวะนี้เรามารอดักงัดในพุ่มนะครับเฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ยโอ้ มันมี skill warp เหมือนเอรันดอร์เลยโปเอาตายนะตายนะอู้มันเก็บเลือดได้ ได้อยู่ได้อยู่ skill หนึ่งเราจะมาแล้วฮึบซึบฮึบซึบโอ้โห เฮ้ยเลือดไม่ลดเลยคืออะไรอ่ะชัดเลยหลังจากนั้นเขาก็ได้พิมพ์มาไม่ไหวกดยอมได้นะโอ้ยผมเห็นแล้วผมขึ้นเลยว่ะมานี่ดีไปไหนน้องขอยัดอ๋อฮะฮะ โอ้โหมัน warp ได้แบบเอรันดอร์โกงเกินโอ้โหเลือดไม่ลดเลือดไม่ลดเลยเลือดไม่ลดเลยใจเย็นพี่โอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ชัดเลยกดยอมเลยหนูโหมันปากแซบว่ะทุกคนตัวก็โกงทีนึงละแต่ไม่เป็นไรครับเจอทรงนี้เนี่ยชอบบอกเลยก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมเนี่ยไม่ได้อ่านแพทมาจ้าก็เลยไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างงงเลยอยู่ๆมันก็ว้ามาใส่หน้าเฉยผมก็ไม่รอช้าครับพยายามจะสวนมันไปแต่ดูมันสวนกลับมาครับโอ้โหโคตรเลงอ่ะตัวมันโกงสมคำล่ำลือจริงๆว่ะแล้วผมก็โดนยัดในป้อมอีกหนึ่งรอบ ชัดเลยหลังจากนั้นเขาก็ได้พิมพ์มากดยอมเว้ยกดยอมเว้ยหมาจ้าตัวนี้ก็ยังปากแซบยังต่อเนื่องผมรู้แล้วว่าสู้ไม่ได้แน่นอนก็เลยจะออกกันเวทแล้วผมก็โดนยัดคาป้อมอีกหนึ่งรอบโอ้โหตัวมันสู้ยังไงครับเนี่ย หลังจากนั้นก็ บอกว่าให้กดยอมไง ฮ่าฮ่าฮ่าได้ แต่ในครั้งนี้ผมจะไม่ยอมมันอีกต่อไปครับผมจะสวนบ้าง นี่ไงโดนซะบ้างปากแซ่ป๋อได้โอกาสแบบนี้ก็ต้องรีบเคลียร์ creep แล้วก็รีบตีป้อมเลยครับแบบนี้แต่ตีได้แค่นิดเดียวครับมาจ้าก็เกิดมาซะแล้วผมก็เลยต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อนตอนนี้เราได้กันเวทแล้วครับแบบนี้ต้องยัดเลย ไปไหนจ้าขอยัดหน่อยสิน้องชายโอ้โหคอมโบไปตั้งเยอะลดแค่เนี้ยจากที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยว่ามาจ้ามันโกงยังไงวันนี้เนี่ยผมเข้าใจแบบแจ่มแจ้งแล้วครับดูมันดูตัวมันมันเวอร์อะไรขนาดนั้นนะโอ้โหดูมันดูมันดูมันในช็อตนี้เนี่ยในใจผมคิดว่ายังไงมันก็ตายแน่นอนแต่มันไม่ตายเฉยโอ้โหดูความโกงของมันครับและดูเหมือนว่ารอบนี้จะไม่แซบแล้วครับทุกคนหลังจากที่เกิดมาเนี่ยผมก็โดนยัดคาป้อมตายอีกหนึ่งตัวชัดเลยเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าไม่แซบแล้ว ยังแซบเหมือนเดิมตอนนี้ชิ้นสุดท้ายผมก็ไม่รู้จะออกของอะไรดีนะครับให้มันสู้มาจ้าได้ก็เลยว่าจะออกเป็นแรงๆไปเลยมาผมว่ารอบนี้ต้องวัดหน่อยแล้วว่ะ ดูตัวมันดิ ดูตัวมันดิทุกคนมันยืนนิ่งตีธรรมดาเรายังสู้มันไม่ได้อะโอ้โหโคตรเกรียนเลยเลือดครึ่งหลอดไม่กลับบ้านละจ้าชิโกโอ้โหมันจุกว่ะมันจุกว่ะไปไหนจ้า โอ้โหตัวมัน วิบวับว่ะนึกว่าเอรันดอร์ <laughs> จะทำอะไรจ้าขอเลือดละกันเกียร์หนอจะไปไหนเกียร์หนอฮะตัวโอ้โหมันวิบวับไปไหนไปไหน เฮ้ยอะไรมันจะตายเนี่ยโดนนะไม่กลับแบบนี้โดนนะงัดแบบนี้เอคิวโอ้โหมันยังหลบได้ อะไรวะลูกเล่นมันเยอะจังวะเฮ้ย และในช็อตนี้เนี่ยและด้วยความที่ผมเนี่ยหิวเกินนะครับเข้าไปเอาขาป้อมโดนป้อมตีรัวๆจนเลือดเนี่ยเหลือน้อยมากกะว่าจะสับเกิดครับแต่อ้าวชัดเลยถึงแม้ว่าเมื่อกี้ผมจะพลาดไปนะแต่รอบนี้แหละผมมาเอาคืนโอ้ได้สักทีตัวเม้งกว่าจะตาย <laughs> แล้วก็ชนะไป และในเกมที่ 5 เกมสุดท้ายครับเราก็ได้เจอเป็นฟลอเรนติโนอีกแล้วเจอตัวเดิมเราก็เล่นแบบเดิมโอ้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 ชนะแวนเอเลนดอร์มาแล้วนะโอ้ไอคนนี้ชนะแวนกับเอเลนดอร์มาด้วยครับทุกคนแล้วนี่ fighter ชิวโหเขาบอกว่าเขาจะตบเราแบบชิวๆอ่ะทุกคนงัดไป1ที2ทีโอ้โหไม่เข้าเลยโอ้ชัดเลย เฮ้ยเราแกล้งมารยาหน่อยดีกว่าอ่อนให้หน่อยครับได้ <laughs> จัดเลย วันนี้มันเล่นขึ้น โอ้โหเลยชนะเอรันดอร์กับแวนได้อะเฮ้อโห พี่เขาค่อนข้างตึงนะครับ พูดยังไม่ทันจะขาดคำ ผมก็โดนลำคาป้อมเลยครับ โอ้โห ไม่ได้ดิน ขอมารยายสักรอบมา พี่ผมหัดเล่นครับพี่ โอเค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  สู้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 เอาว่ะเขาให้กำลังใจเราด้วยครับทุกคน นี่สิสังคมเกมมันต้องอย่างนี้ สรุปก็คือเขาเชื่อผมครับ ก็คือเขาอ่อนให้นั่นแหละ เกมนี้ไม่สนุกแล้ว <laughs> ฝึกเล่น Riktor ไปเล่นใน rank เหรอครับ ไม่ใช่ครับ ฝึกไปงัดหน้าพี่นี่แหละ <laughs> ใช่ครับ อ๋อ ตั้งใจฝึกตัวมันเก่งตัวมันเก่ง รู้จักรายละเอียดของ skill แล้วใช่ไหม พอรู้นิดหน่อยครับ สรุปเกมนี้คือไม่ได้เล่นครับ นั่งคุยกับฟอร์เรนนี่แหละ <laughs> ไหนๆเขาก็สอนเราแล้ว ถ้าเราไม่ kill เขาสักตัวเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นการไม่ให้เกียรติ แล้วเกมนี้ก็ได้จบลงครับ โดยการที่เขาเนี่ยมาสร้างพันธมิตรกับเรานั่นเอง และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าไก่บอนชอนให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ